นี่ก็จะเป็นกระจกพรีเมียมนะครับผม ส่องแล้วผอมนั่นเองนะครับผม ชัดไม่มัว สีสันสวยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขนาดความสูงที่ 150 เซนนะครับ สวยงามมากครับ สามารถที่จะตั้งได้แบบนี้นะครับผม นี่ตั้งได้นะครับ จะตั้งตามผนังหรือจะแขวนก็ได้นะครับ สีสันสวยงามนะท่านผู้ชมครับ มองได้เต็มตัว มองดูแล้วผอมนั่นเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 260 กว่าบาทนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับ สามารถตั้งได้แบบนี้นะครับผม นี่ดูครับ วัสดุแข็งแรงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถตั้งบนผนังได้นะครับ นะฮะ พิงผนังนะครับ ไว้แต่งหน้าได้นะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ดูครับ ดูแล้วผอมเห็นไหมครับ หุ่นดีนะครับ หุ่นดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความสูงนะฮะ คือแบบดูแล้วเต็มตัวพอดีเลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เต็มตัวพอดีเลยกระจกนี้นะครับ เนี่ย ราคาไม่แพงครับ 200 กว่าบาท 260 กว่าบาทครับ บางคนมีโปรโมชั่นก็จะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ นี่ฮะ ดูครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ลิงก์นะครับ ตะกร้าสีเหลืองข้างล่างได้เลยครับผม